สวัสดีค่ะ ห้างแทบแตกค่ะ ห้างแทบแตก เซ็นทรัลพลาซ่าดุสิตค่ะ วันนี้เป็นวันแรกในการเปิด วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านผู้ชม มาร่วมเป็นประวัติศาสตร์ของห้างเซ็นทรัลดุสิตกันนะคะ จุดเช็คอินใหม่ของชาวกรุงเทพค่ะ อันนี้เป็นคลิปอีกอันนึงเป็นไลฟ์สดในพี่สาวช่วยถือกล้อง
เดินเช็คอินว่ามีร้านอะไรบ้าง
ได้เดินทั่วๆเดินทั่วๆได้เลยอุ๊ยวันนี้ได้ไกด์กิตติมศักดิ์นะ
ร้านของสมิธมีร้านข้าวมันไก่
วอเยี่ยม
มีแรกก็ที่
คือถ้าถ้าเป็นเอ่อช็อปแบรนด์เนมเนี่ย คือมีทุกแบรนด์อยู่แล้วนะเจ๊เนาะ โอ้ ชั้นหนึ่งมีอะไรบ้าง ดาวทาว ดาวทาวฝรั่งเศส เดิน ไปไหนไปกัน นี่คือบริเวณ food court นะคะ ของห้างเซ็นทรัลดุสิต วันนี้เป็นวันแรกบอกเลย ไม่มีที่นั่งค่ะ แอดเดินหาที่นั่ง แต่ไม่มีว่างสักกระโต๊ะหนึ่ง ไม่มีไม่มีว่างสักกระโต๊ะหนึ่งเลย อืม
ไม่เจอเลยนี่
อ่าไป
หาเนี่ยหาร้านร้านนี้ก็ดูน่ากินนะ
ใช่จ้อกุ้งจ้อปู แต่ประเด็นคือไม่ไม่มีโต๊ะนั่งทานค่ะ เต็มหมดเลย บริเวณ food court อันนี้ร้านอะไรธงสีส้ม ร้านอะไรเอ่ย คือชื่อร้านค่ะ สวัสดีค่ะ มีที่นั่งไหมเจ๊ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามีที่นั่งจองเลย มีที่นั่งไหม
เป็นใส่คิวไว้ไหม
มีคนจองแล้วใช่ไหมเห็นไหมเต็ม ไม่ได้จองไว้ค่ะ
ลงลงคิวไว้ไหมคะ
เออ
เติมดีกว่า
ไม่เป็นไรเดินหา
หาที่นั่งเลยอ่ะ
ประเด็นคือ <laughs> ไม่มีที่ให้นั่ง
โอ้ยคนมายืนหน้าบึ้งเราก็ลุ้นมารยาทนี่ไง
เออ เออ ชื่อร้าน ได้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 มีที่นั่งไหมคะ อ่าอ่า
เอาโต๊ะมาดีกว่าเดี๋ยวก็มา
ชื่อร้านอะไรนะ ลำยวน
บอกว่า
<laughs> เออ
ตอนนี้วันนี้เปิดวันแรกเรามีแจกคาโบนาร่าฟรีที่หนึ่งครับ
อ๋อแจกคาโบนาร่าขอบคุณค่ะ
เป็นเมนูเมนู signature ของเรา
อ่าให้โฆษณาร้านได้ฟรีค่ะ
ครับผม วันนี้เพิ่งเปิดวันแรกครับ
ชื่อ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อรามยันคิทเช่นครับ
อยู่โซน
เอออยู่อยู่ชั้น แอล จี แล้วก็อยู่ล็อก แอล แปด แอล เก้า เพิ่งเปิดวันแรกเลยครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ครับผม
สั่งเมนูมาเดี๋ยวจะไลฟ์ให้
ครับ
ท่านผู้ชมดู
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผู้ชายคนนั้นนู่นโทรหาเรานู่นเสื้อเขียว
นั่นตัวเองไปตามไปเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปตามก็ได้
อ่ะเอาตัวเองถือไปเองเดี๋ยวเรานั่งจองโต๊ะ
เออ เออโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะกว่าจะได้ที่นั่งกว่าจะมีโต๊ะนั่ง เฮีย ได้ที่นั่งแล้วค่ะ
ไปไป
อ่า โอ้มีเค้กยักษ์ อ่า เดี๋ยวจะถ่าย